สวัสดีครับ พบกับเหมียวจากเพจเหมียวจากเกมนะครับ วันนี้เหมียวจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟ Unturned แบบ Dedicated ซึ่งเป็นการเปิดเซิร์ฟแบบไม่จำเป็นต้องเข้าไปกด host กดเปิดในตัวเกมนั่นเอง ซึ่งวิธีการเปิดแบบนี้ จะสามารถตั้งค่าได้หลากหลายกว่า แล้วก็คนเข้ามาเล่นได้เยอะกว่าแล้วก็ แม้ว่าเราจะออกจากเกมแล้วเนี่ย คนอื่นก็ยังสามารถที่จะเล่นต่อไปในเซิร์ฟได้ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มเลยแล้วกัน สำหรับสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเปิดเซิร์ฟ Unturned ก็คือ เราต้องเปิดตัวโปรแกรม Steam นี้ทิ้งไว้ด้วย มันถึงจะ เปิดได้นะ บางคนอาจจะสงสัยว่ามันก็ต้องเปิดไว้อยู่แล้วสิ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายหลายเซิร์ฟเลย คือไม่จำเป็นต้องเปิด Steam ไว้ แต่สำหรับ Unturned เนี่ยต้องเปิดไว้ถึงจะเปิดได้ ก็ เริ่มเลยแล้วกัน ก็จะมาคลิกขวาที่ เกม Unturned จะเห็น นี่เลยมาข้างล่างสุด Property จากนั้นมาที่แถบที่ 3 แถบ Local File แล้วก็กดที่อันแรก Browse Local File ก็จะเข้ามาที่หน้าโฟลเดอร์ของเกม Unturned ที่เราได้ลงไว้ในเครื่องนั่นเอง จากนั้นก็ให้คลิกขวาในที่ว่างๆเนี่ยเลือก New เลือก Text Document ก็จะปรากฏไฟล์ New Text Document ไฟล์ Notepad ขึ้นมา ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ มาที่ลิงก์นี้ เดี๋ยวเรื่องลิงก์ของสำหรับการเปิดเนี่ย เดี๋ยวเหมียวโพสต์ไป ด้านล่างคลิปแล้วกัน ก็คนอ่านไม่ออกก็ไม่เป็นไร สาระสำคัญมันอยู่แค่ตรงนี้ นี่เลย ให้เราลากข้อความ แล้วก็กดคัดลอก กด Copy มา แล้วก็มาวางในนี้ แล้วก็นี่สาระสำคัญอีกอันอยู่ตรงนี้ เป็นการตั้งค่าของเซิร์ฟนั่นเอง เช่นแผนที่ ระดับความยาก sync no sync PVP PVE port อะไรอย่างเงี้ย เรื่องตัวแปรต่างๆ ก็ให้กลับมาดูในหน้านี้ แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ นี่ตึ้ง ก็จะเห็นนี่ตัวแปรจะอยู่ด้านล่างนั่นเอง ก็จะมีแผนที่เนี่ยมี Arena กับ PEI map ที่นิยมก็น่าจะเป็น PEI แล้วมั้ง แล้วก็ระดับความยากก็จะเป็น normal Bambi Hardcore ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น normal กัน ที่เหลือก็เป็น sync กับ no sync แล้วก็ PVP PVE แล้วก็ password port อะไรพวกเนี้ย player ความจุ สำหรับเรื่อง sync กับ no sync เนี่ย sync ก็คือการถ้าเราเปิดเซิร์ฟแบบ sync เนี่ย ก็คือ ตัวของผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ย พวกเซฟของในเครื่องของเขาเนี่ย พวก ของตัวของในตัวของผู้เล่นคนอื่นๆน่ะในเครื่องของเขาเนี่ย เวลาเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเราเนี่ย มันก็จะเข้าเอาของเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเราด้วย ก็คือนำของเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเราได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถนำออกมาเล่นในเซิร์ฟคนอื่นได้ มันเป็นการเซฟลงในเครื่องของผู้เล่นเอง แต่สำหรับ NoSync เนี่ย พวก ของไอเทมต่างๆ จากเซิร์ฟอื่นๆ จากเซิร์ฟของเขาเอง จากเครื่องของเขาเองเนี่ย จะไม่สามารถนำเข้ามาเล่นในเซิร์ฟของเราได้ ก็คือ มันจะเป็นการเล่นอยู่แค่ในเซิร์ฟเราเซิร์ฟเดียว ไม่สามารถนำของเข้ามาเล่น แล้วก็ไม่สามารถนำของออกไปเล่นในนอกเซิร์ฟอื่นๆนอกเซิร์ฟหรือเล่นคนเดียวได้อะไรเงี้ย เป็นการเซฟอยู่ในเครื่องที่เราเปิด ก็คือไม่เซฟอยู่ในเครื่องของผู้เล่นคนอื่น แต่เซฟอยู่ในเครื่องที่เปิดเท่านั้น ตัวแปรก็ตามนี้ ก็เราเลือกนำมาใส่ตามที่เราต้องการเลย แต่ตอนนี้ให้เราก๊อปนี่ก๊อปตรง Player Max มา แล้วก็เอามาใส่ต่อท้ายตรง Port นี่ก๊อปมาแล้วก็มาวาง แล้วก็ลบ Player Max ทิ้งไป แล้วก็ใส่ความจุที่เราต้องการไป เช่น 100 คน 50 คน ก็แล้วแต่ว่าเราจะเปิดให้คนเข้ามาเล่นเยอะขนาดไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับ สเปค คอมที่เราเปิดด้วย ขึ้นอยู่ที่กับเน็ตที่เราใช้ด้วย ก็ หลักๆสัก 50 ก็พอ หรือแล้วแต่เราอ่ะจากนั้นก็ เสร็จแล้วก็นี่เลย save as จากนั้นให้ตั้งชื่อไฟล์ว่า server dot หรือจุด server bat หรือ .bat นั่นเอง แล้วก็กด save เลย ตึงเท่านั้น จากนั้นก็ปิดหน้านี้ไป แล้วก็กดกลับไปที่หน้าโฟลเดอร์เกม Unturned นี่ก็จะเห็นไฟล์สำหรับเปิดเซิร์ฟ server.bat ขึ้นมา สำหรับการเปิดเซิร์ฟนั้นก็แค่ดับเบิลคลิก server.bat ขึ้นมา มันก็จะเข้าหน้าตัวเกม แล้วมันก็จะโหลดแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นหน้าจอดำๆ ถ้าขึ้นหน้าจอดำๆแบบนี้แปลว่าเราเปิดเซิร์ฟได้ เปิดเซิร์ฟสำเร็จ แต่ว่าถ้ามันค้างอยู่ที่หน้าจอแรกเนี่ย แปลว่าเราอาจจะตั้งค่าเซิร์ฟผิด เปิดไม่ได้ ก็ถ้าเมื่อเราเปิดเซิร์ฟขึ้นมาแล้ว ให้เราเข้าตัวเกมในโฟลเดอร์นี้เลย หรือจะไปเข้าใน Steam ก็ได้แต่ แนะนำให้เข้าในโฟลเดอร์แล้วกัน เพราะบางครั้งมาเข้าใน Steam เนี่ย มันจะขึ้นว่า โปรแกรม เอ้ย เกมเนี่ยเปิดอยู่ทำให้เข้าไม่ได้ ก็มาเข้าในโฟลเดอร์เลย จากนั้นก็ จะมาดูว่าเซิร์ฟที่เราเปิดเข้าได้ไหม แล้วก็กดที่ Play กด Connect แล้วก็พิมพ์ IP ไปว่า 127.0.0.1 IP 127.0.0.1 เนี่ย มันเป็น IP สำหรับ ทดลองการเชื่อมต่อภายในเครื่องตัวเอง ว่าต่อได้ไหม ก็ให้พิมพ์ไปตามเนี่ย ว่าเราสามารถเชื่อมต่อเข้าไปยังเซิร์ฟ เกมของเราที่เราเปิดในเครื่องเราเองได้หรือเปล่า Port ก็ใส่ตามที่เราได้ตั้งไว้ จากนั้นก็กด connect เลย ปึ๊บปั๊บโหลดด้วยความรวดเร็ว แปลว่าเรา สามารถเชื่อมต่อมายังเซิร์ฟเกมที่เราเปิดได้นั่นเอง เรื่อง IP เนี่ย เน็ตบ้านๆทั่วไปจำเป็นต้องใช้พวก Hamachi หรือว่า Evo เพื่อที่จะทำการเปิดเซิร์ฟให้คนอื่นเล่น สามารถเชื่อมต่อเข้ามาเล่นได้นั่นเอง แต่แนะนำโปรแกรม Evo เลยค่ะ Evo เดี๋ยวผมลงลิงก์ไว้ให้ เพราะว่าEvo เนี่ย ในความรู้สึกส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า ping มันจะน้อยกว่า แล้วก็ ไม่จำกัดคนแค่ 5 คน สามารถเล่นได้มากกว่า 5 คนนะ แล้วก็ อีกวิธีในการเปิดแบบไม่พึ่ง Hamachi Evo เนี่ยจำเป็นต้องมีความรู้นิดหน่อย เรื่องการปรับแต่งเราเตอร์ ต้องไปตั้งค่าเราเตอร์ เรื่องการ port forward การใช้ DMZ เนี่ย ซึ่งอันนี้ต้องไปศึกษาเองกัน เพราะว่าถ้าจะมาอธิบายเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากและยาวนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะ ยาวเยอะเลย เพราะฉะนั้น ลองมาศึกษาดีกว่า แต่แนะนำให้เป็นง่ายๆก็เป็น Evo หรือ Hamachi เนี่ยแหละ ก็เท่านี้แหละ ที่เหลือก็เอา IP เราจาก Evo และ Hamachi ให้คน อื่นเขาเท่านั้นเอง ก็โอเค ตามนี้แหละ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ สามารถโพสต์ถามใน ลิงก์ในคลิป YouTube นี้เลย แล้วก็ไปถามในเพจก็ได้ เหมียวจะตอบเท่าที่จะตอบได้ช่วยได้แล้วกัน โอเค ก็เพียงเท่านี้แหละ